เนี่ยมี
อ่ะให้มันหายเนาะตัวนี้ว่าท่านนาจีมาเด้อพ่อพี่น้องกินจีแตน
บางคนเขาก็กินตอนนอน
อ๋อตอนนอนตอนแห้งแสบเนาะเลยจ้ะ
ผู้เขาบอกกินเขาเบิ่งมานอน
ได้แล้วพ่อพี่น้อง
อ้าเงาคักเงาดีนะสะโพกมันอันยากใหญ่อีดีอีดอ
ว้า ใหญ่เนาะพี่ดึกอันนี้
อ้าพี่
สบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดี เอฟ ซี ทุกๆคนเด้อมื้อนี้เฮาออกมาหน้าเนาะพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ปีใหม่ออกมาหน้าครูจอยสองคนเนาะเดี๋ยวเฮาก็
สบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง
มากินข้าวหน้าเนาะปีใหม่เฮาก็มาแต่หาหน่อไม้บางอย่างนี่เนาะพ่อแม่พี่น้องแต่หาหน่อไม้ก็ได้บ่หลายหรอกหาหน่อไม้มันอันนี้มีแต่คอยคนหานะคอยคนหาหลายหลาย
เมียกับผม คนหาได้มุสามีคนเข้ามาหาได้ค่ะ
กินข้าวเพลก่อนเช้าพักผ่อนเช้าเมื่อยเดี๋ยวกินข้าวแล้วจังเบิ่งมากินข้าวก่อนเดี๋ยวจ้ะ
มา หนังหนังก็จะบ่อย
ล้างมือก่อนเช้านี้ได้เก็บบักม่วงขี่รถมาบักม่วงหล่นข้างทางปูโดดก็เลยไปเอาเจ้าบักม่วงอิหยังเป็นสีอันนี้เอา
มันแก้มแดงคนเกิดนะ
บักม่วงบักม่วงไข่เนาะคนเกิดบักม่วงไข่บางคนเกิดบักม่วงแก้มแดง
เดี๋ยวเสร็จ
ออกมาจูเตาเนาะไก่สิติดบ่กะจ้ะ
ติดทันติดง่ายคำคำ
มื้ออื่นจักติดจักบ่
แรงของแรงสปติดหรอ
ค่ำบ่เมื่อมาจักโมงบ่ค่ำปานใดอยากกินข้าวปุ้นได้ค่ะว่าข้าวปุ้นมาเนาะกะจอยได้ค่ะว่าสิเอามาจะบ่บ่เอามาเฮ้ย
ยำปลาไอ้น้อยนะก็เป็นยังไงเดียว
บ่
หมูเสียก็เสียใช่ไหม
เมื่อนี่สิกินข้าวปุ้นโดดนะ
คุณเบิดกระดวกเอาเนาะ
เจ้าม่วงอิหยังอืมเพิ่มผิวขาวบักม่วงยังกะแซ่บเบิด
ตะเกียบบ่เสีย
อือจักม่วงจักงามเด้อ
ไม้มุ่ง
ฮะ
ไม้มุ่ง
อืมบ่ทันบ่เกิดเลยบ่ายโมงกับเพื่อนพี่น้องเอ้ยท่านได้กินข้าวเพลบ้านนี้เรากินข้าวหน่อยเดียวมามากินข้าวมาเด้อพ่อพี่น้องกินข้าวน้ำกันเด้อ
ไม้มุ่ง
กินข้าวก็ป่นปลาเดี๋ยวจ้อยมุดคือเขาไปได้เนาะป่นปลาทู
หอยอยู่นะไม้มุ่งปลาย
ป่นปลาทูใส่หน่อไม้ส้มมื้อเช้านี้แหละ
ก็อันออกหมุกโคงเคง
ไปมันไต่เปียงไหมเด้อพ่อพี่น้องเดี๋ยวกินอือลูกค้าเอ็งหายเบิ่งมาใหม่ ว่าแต่ถ่ายตอนไปหาอยาก เอฟ ซี เบื่อถ่ายหน่อไม้ได้ได้ ที่ถ่ายได้ปีใหม่ยังไปหาอีกเนาะเนาะ หาเมื่อไหร่อายปีใหม่เมื่อปักเซ่ ทางปากเซ่มันบ่ค่อยมีหน่อไม้คันมีก็ซื้อเอาเนาะก็จ้ะ มีดอกเขามาขายค่ะ หากบ่มีกอมัน ก็ได้ไปหา
เท่าไหร่ทำ มาจ้ะ
แกงให้ทำมาแล้ว
หัว แกงนอนนุ่งกับพ่อท้องนอนกับพ่อ
แกงท้องหน่อเนาะถ้วยถ้วยน้อยๆหนึ่งนะคนจะแกงเซฟพอคนไหนเฮ็ดพอ
อืม เฮ็ดพอก็เฮ็ดเบิดพอเกี่ยว
เออเก็บเฮ็ดเบิดเมื่อเฮีย
อืม
สิแกงหน่อนึง
เฮ็ดพอทองดอก
แกงหน่อนี่บ่ แกงนอนแบบว่าแกงถ้วยหนึ่งเนาะเลยจ้ะแกงได้ก็กินบ่เบิด
มันแกงงอกเขาลองเด็ดมันสิเอ๋มันจะเสียบหอมน้ำแกงนั่นแหละ
ทุบแล้วออกทุบเอาบ่
อืมซุปอ๋อ
แกงเนาะเฮียเนาะทุบเอาเนาะ
อืม ไอ้แขนอนอยู่เตียง
บ่
จะมาโคจากไฟ มาใช้หน้านอนอยู่ก็ได้ไปซะ เรากินกับเจียวกับม่วง
บ่
เราห่อเขามาจะเช้า เบิ่งเขาละ ห่อเจียวกับห่อม่วง ม่วงคือหามะ
ปีนี้ปีใหม่บ่ได้เฮ็ดนาเนาะพี่น้องบ่ได้เฮ็ดอีกแล้ว เฮ็ดหน้าบ้านกับพวกน้อยๆเบาสุก หน้าหน้าปีใหม่เองก็ให้ให้เอื้อยน้องนี่แหละเนาะลูกเอื้อยลูกน้องบ่เอื้อยจ้ะ
อ่ะเหอะ อืม ลูกลูก
ให้ลูกลุงเฮ็ดหน้าปีใหม่ แต่ว่าก็ออกมาหน้าคือเก่าเดี๋ยวออกมาจู้เตา
ลูกเต๋าเลี้ยงงัวเลี้ยงควายมันก็ มีเตียงเห็นนอนเย็นเป็นเย็นด้วย
เสร็จโปรเจกต์ใหม่เลยได้กระเตียง
อันนั้นไอ้เตียงให้ห่มตัวนี้ห่มมือเว้นเถอะห่มยามเจ้ายามเบ็ดห่มเด้อจะดอยของยามแดง
ผมบ่วะ
น้ำแดงกับบังกกแกเออกกของบาทุ่งนะ
อืมมันอยากเสร็จโปรเจกต์มาเฮ็ดเตียงแค่นี้ก็ส่วน ใช้โดกับมันอันมาเฮ็ดก็ บัตรเขาแล้วเนาะมันกัดแล้ว กินเขาก็ป่นปลาทูขอยหมักและปลาทูขอยหมัก ทอดปลาทูค่ะ มักกินปลาทู
ป่นมันบ่เผ็ดฉันเผ็ดกว่านี้แค่
ให้ป่น
วับ มาเสา
กินข้าวอยู่ป่ากินยังกระแสบเนาะเลยเนาะ คือบ่มีผักกระโดนมาแทนนี้ไม่บ่ผักกระโดน
เขาเก็บเมื่อเขากำลังปง โอ้กำลังปง
ไม่ได้ใบแกมเนาะ ผักยังมาแถวนี้กินกับป่นไหนนะ ถ้ามาใบออกบากินกับก่อยกับดาบเนาะ
โอ้ยนะสักโลนเนี่ยกิน
ใบหวาใบเปื่อย เคยเตียงเนาะหมายถึงใครเขาก็มีเนาะ
บ่จะเอาไม้ของไม้แปะอยู่หามันเฮ็ดแปะเฮ็ดหันมาโทแกคึดนั่งคึดมึงของมาจักเทื่อ
หันมาใช่หัน
เล็บมันนี่ อืม
ไม่ใช่แบบนี้ก็กว่า
เอาให้รักอันเดียวใหม่แกอันเดียวไหน มันเขาเหยียบไก่รถ
เหมือนกับโฮมกันเนาะ
อืม
เบิ่งให้โฮมเบิ้ลมือเบิ้ลเสาร์แดงเนาะ
อืม คือพระนางคือนางย้อนขา อิ่มเต็มหมักนี่นะบ่อิ่มแนวแซ่บ
พ่อแม่พี่น้องเชียนป่นอยู่บ่วะ
<laughs>
อย่างอย่างพ่อแม่พี่น้องเว้นป่นเอามาสั่งจ้ะ ข่อยเป็นคนกินร้ายเหรอเจ้าเอ้ย
แม่เป็นคนกินยากเป็นคนกินหลายคนเดือดหาม
ข่อยไปเลือกนะ บรรยากาศดีกินข้าวจังสิเนาะเจ้า มาทานเอาใหม่ก็มานั่งกินข้าวจังสิแล้วแซ่บ กินหยังก็แซ่บอยู่ไหนกินข้าวก็ป่นกับแจ่วก็แซ่บ
ข้าวอยู่ป่าก็แซ่บเลย ก็เจียวให้เผ็ดแบบของเขาซิงทั้งเจ้าเจียวแบบเขาซิง
ทำเจียวเผ็ดๆเนาะ มากินกะเพราหน่อไม้อู้ กิน
มาอ่าง
กินข้าวแล้วเลยเนาะพี่น้องเดี๋ยวจะเอาหน่อไม้มา นี่แหละหน่อไม้ใหญ่ที่ซับยากๆขนาด ตรงนี้ตี แม่งนี่สิแกง
ใช่ที่พ่อ
เออเดี๋ยวเดี๋ยวสิเอาเห็ดพอมาท่านผู้ชม
ได้อีใส่ปีบ่ไปหาบ่
ฮะ
ได้อีใส่
ได้ยี่หมองเดียวเนี่ยคอยโดดได้ตาคอยจักสิหาจังเลย
ได้อยู่หมองใดปีบ่ไปหาอีก
ไปหามันกับบ่มีนะ
ไม่สิแกงนะเด้อแกงนอหนึ่งเด้อคันสิแกงนี่ก็ของเสีย
เออเจะคนขอสิแกงขอสิแกง
แกงถ้วยหนึ่งนะทำ
แกงถ้วยหนึ่ง
ตักบาทเดียวนะ
ถ้วยน้อยๆถ้วยแบบว่าถ้วย
ตักเธอเดียว
อืมตักเธอเดียว เพราะขอสิแกงใส่เห็ดพอเห็นนะก็ขอเสียแกง
อืมก็เฮ็ดพอก็เฮ็ดโบตุกเอาเมืองเสา
เออไหนขอเห็นเห็ดบดจ้ะไหนก็ขอเสียแกง ถ้วยหนึ่ง บ่แกงหลายมื้อไหนอีโดแกงหลายโผดกินบ่เบิด นี่เด้เห็ดพอก็ดิไปหาแถวหน้าเฮามีบ่จังมื้อจ้ะ
กูเคยเฮ็ดพอสามดอกเอาเมื่อเหือนเฮ็ดพอในเฮ็ดบดแน่
บ่ เด้เนาะพ่อแม่พี่น้อง
อึดเนาะปีนี้เนาะบ่ได้ทุกปีเนาะ
เห็นอยู่บ่วะ ก็ได้เบิดเท่านี้แหละเนาะพ่อแม่พี่น้องเฮ็ดพอนี่แหละเฮ็ดพอของ ซ้อมเบิ่งเลยจะซ้อมใส่กระตาเบิ่ง
ก็
มันค่อยสิซ้อมนี่พ่อแม่พี่น้องบางอย่างนี่ปีใหม่ไปสู่เอาแตนเนาะพ่อแม่พี่น้อง ไปสู่เอาคนเดียวป้าเดี๋ยวเจอกับมันตอดเขาแดนตะพืดตะพือ
<laughs>
เล่นเอาค่ะ จีกินแตนแสบๆเนาะพ่อแม่พี่น้องแตนยังไงจ้ะ
แต่น้ำ
แตนละ
แต่เนาะ
สุกแล้ววะนี่ ปีบางแน่พ่อพี่น้องมาเด้อกินจีแตนน้ำกัน
นี่เอามาอ่างมันมีมันอ่างมัน
อ่ะให้มันหายเนาะ ตัวนี้ว่าท่านได้จี มาเด้อพ่อพี่น้องกินจีแตน
บางคนเขาก็กินตอนนอน
อ๋อ ตอนนอนตอนแห้งแสบเนาะเลยจ้ะ
ผู้เขาบอกกินเขาเบิ่งเขานอน
มาเด้อพ่อพี่น้องกินจีแตน กินจีแตนน้ำกันเด้อ มามามา แสบแสบมันมัน
แกได้ได้เลยจัง
แกกินโนนา อืม กินจีแตนยามแดงแดง แดงนั้นเนาะทำนี่เนาะ ผมเคยลองแกะใส่มือเด้อ เอาก็จะแกะใส่คนนี้ ให้ท่านผู้ชมเบิ่งให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่ง
ต่อไปเนาะ
<laughs> เนี่ยอยู่หันอยู่บอนบอนข้างๆปีใหม่เอาแตนบางอย่างมีต่อเลยค่ะ
เขาหาเห็ดมันเขาเฮ้ยกำลัง มันก็มีต่อเด้อก็ต้องบอกเขา
ก็เห็นทางต่อบ่
ต่อเลยค่ะ
อ้าวเหี้ยได้ มันปีกายเขาก็สู้ก็อีโด หอนเนี่ย
ได้เนาะแต่นาเนาะ
เออ นี่ลูกแตนเป็นจังซี่เนาะพ่อพี่น้อง หอนปะ
เอาตรงที่เฮิง เดียว
แม่ร้อยหลาย เขาสู้แต่เขาก็แล่น สู้แต่ก็แล่นสู้แต่ก็แล่น บางบางปีกายปีใหม่กะตอนที่ปีใหม่ สู่กินกับบ๊อบบี้กะถ่ายคลิปอยู่เนาะพ่อพี่น้องคลิปก่อนๆเด้อเลื่อนหาถ้าใครอยากเบิ่งคลิปก่อน
ไปเบิ่งคลิปเอาแต่
อืม พอแล้วก็จ้ะ ทำเด้ ลูกแตน ลูกนางมันหาแซ่บเนาะ ลูกนางหาแซ่บ
ที่ยังบ่กินอยู่มันจะนอน
คอยหัดกินแตนดิบ คือกันกับแมงบงเลยจ้ะเนาะ เขากินจะมาดูกันไหม
เด้อ
ลูกนางมันเห็นจังแซ่บ
อืมแล้วก็นอน
อะไรกันนอนเนาะ แซ่บๆยั่วๆมาเด้อพ่อพี่น้อง แถวหวยหน้าเฮามันมีห้างแตนได้เนาะ ห้างต่อก็มีทุกปีทุกปีได้อยู่หน้าปีใหม่ มีต่อทุกปี
แต่บ่ได้กินดอกต่อเขาเอาก่อน
อือ แต่มีแต่คนมาหลักจูดเนาะเอ้ยจ้ะ ตะกี้แต่ละปีแห่งหลายห้าง ในกกเสือกกกเกียงขางเทียกเก่าห้างก็จ้ะ กกตะแบงไงเนาะ
กระแบงไง
กกเดียวเขามีเป็นร้อยห้าง ห้างต่อ
ห่างใหญ่ๆเนาะ
อือ ห้างใหญ่ๆ ยังมาเลย มาพี่ มาพี่พ่อพี่น้องมาเบิ่งเราไหม
นี่มันใหญ่บ่
ตั้งจะโกะอยู่เอิดเดี๋ยวจ้อยมากบางอย่าง ทำไมมันตั้งอยู่นอกลายก็ขอสิเอิดจ้ะ
โอ้ กลัวซะซีเรามาเอาแล้วก่อนนี่
บ่
คือว่างามแท้
งามเนาะ
นอนนี่องแบบ
เออ
จะพาซับที่มันนี่
เอาให้ซับกับคุดก่อน
เนี่ยพูดก่อน
ถ่ายถ่ายข่อยน้ำถ่ายอันนี้มาใหม่น้ำเด้อให้มันเห็นกับซับไปซับมา พี่ดึกเนาะเกิดจ้ะเนาะ
มันเหงามันเนาะมันอยู่นอกค่ะนะ
เออ โห ข่อยสิข่อยสิซับเปลือกนะ
อืม
เด้อ อ่อนอยู่ไปด้วยนะ
มันก็ขวดเบิ่งคักๆของมันอยู่อันนี้
ซับแก่ๆเดี๋ยวเนาะ
ของซับได้
ซับแก่ๆ อ้าวเสียมก็ได้
ลามเสียมหมดแอน
เสียมเฮ็ดใหม่เดี๋ยวนะ
บ่ไผกะเดียวขามปีเขาเดียวแต่ท่านไหน
<laughs> แม่นอยู่เขาเขาเดียวแต่เบื้องในเนาะ
ทั้งทั้งที่มันอยู่นอกพี่
เดี๋ยวจะเอ้ยเสียมติดหน่อยใหญ่ หน่อยใหญ่ได้จนเสียมติด
ผ้าก็เอามาเลยเนาะ ผ้ามานี่พันเอาขี้ดินออกกระซับพันเอาโดน แต่ขวดที่วันนี้ขวดแต่ก็หักมันนะ ขวดมันขวดข้างๆ
เดี๋ยวก่อน
ต้องดาบใหม่ บ่ได้เปลี่ยนสิโกกโกกโกก
พอดีแล้วขอสิ ขาดอะไรนี่
ก็ทั้งดังมึงหรอบ่ ก็มันกูเอาพืชนะ
ไหม
ก็มันตัดใหม่หน่อยตัดใหม่ งับทั้งงับทั้งงับทั้งงับ
ได้แล้วพ่อพี่น้อง
ป้าเงาคักเงาดีนะสะโพกมันเอายาก
ป้า
ใหญ่อีดีอีดอ
ใหญ่เนาะ พี่ดึกกันดิ
ป้าปี ใหญ่ขนาด
ซับแก่เนี่ยก็จะเอ้ยก่อนมันสิเอาอย่าง
อืม
แก่แก่มันนะ
นี่จังหวะซับแกได้
มันก็ตัดออกเนาะ
หัดเสียมมันเขามันก็ได้ซับได้
อืม
ทั้งใหญ่ทั้งยาว
สองอัน
ขาว
ก็จะอันใดกันเนาะนอนล่างดินนะนะ
ขาวโอโซนอนนั่งดิน
แกงนอเดียวกับพ่อกินเนาะเนาะแกงนอเดียวกับอิ่มด่ะ
ก็มันใหญ่เนาะ
เออความมันใหญ่ อืม ทำสิกิน